ณประเทศจีน ดินแดนแห่งการต่อสู้ จอมยุทธมากมายออกเดินทางเพื่อแสวงหาความแข็งแกร่ง และที่หมู่บ้านทงฉินแห่งนี้ ก็มีสำนักของปรมาจารย์อูเหมา ซึ่งได้จัดการประลองยุทธขึ้นเป็นประจำทุกปี และในเวลาอันเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งเช่นนี้ ตัวเอกของเราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองทงฉิน และเขาก็คือจอมยุทธอ้วนผู้นี้นี่เอง ผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัลอันสุดแสนจะยิ่งใหญ่งั้นเหรอ
เชิญเชิญครับท่าน เชิญเชิญ
จอมยุทธอ้วนไม่รอช้า และพุ่งตรงไปที่ประตูในทันที สำนักปรมาจารย์อูเหมาช่างใหญ่โตเสียเหลือเกิน และผู้คนก็เข้ามาเพื่อชมการประลองกันอย่างเนืองแน่น แม่การประลองก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นขอเชิญปรมาจารย์อูเหมากล่าวอะไรสักหน่อยนะครับ
ขอให้ทุกท่านสู้ให้เต็มที่ คนที่ยืนอยู่ได้เป็นคนสุดท้าย จะเป็นผู้ชนะ เริ่มการประลองได้
โอ้โห ดูจอมยุทธอ้วนสิครับ โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แม่จอมยุทธทุกคนต่อสู้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห จัดเต็มกันเลยทีเดียว เรามาดูกันนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ โอ้โห
หน่อย
โอ้โห นี่มันยังกระไทไฟ การต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดและเร้าใจกันแบบสุดๆเลยทีเดียว จอมยุทธทุกคนต่างก็งัดกระบวนท่าไม้เด็ดของตนออกมาใช้กันอย่างเต็มที่ เพราะทุกคนล้วนหวังที่จะเป็นผู้ชนะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ใครกันแน่ ที่จะได้รับรางวัลอันสุดแสนจะยิ่งใหญ่นั้นไปครอง เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
แม่ครับ ตอนนี้เราเหลือผู้กล้าอยู่เพียงสองท่านเท่านั้นนะครับ โอ้โห ใครจะชนะกันแน่นะครับเนี่ย โอ้โห อ้วนกับผอม <laughs> น่าลุ้นจริงๆนะครับ เรามาดูกัน และแม่ล้มลงไปแล้วนะครับ โอ้โห ล้มลงไปแล้ว เราได้ผู้ชนะแล้วครับ เขาคือจอมยุทธอ้วนนั่นเอง โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ งั้นยังไงตอนนี้ขอเชิญจอมยุทธอ้วนขึ้นไปรับรางวัลกับปรมาจารย์อู้เหมาได้เลยนะครับ แม่โอ้โห สุดยอดจริง
<laughs> ยินดีด้วยท่านจอมยุทธ ลองดื่มนี่ฉลองชัยหน่อยเป็นไรล่ะ
ดื่มหน่อยงั้นเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย จับข้ามัดไว้ทำไมอ่ะ เฮ้ย
รางวัลอันสุดแสนจะยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการที่เจ้าจะได้เป็นเครื่องบรรณาการแด่เทพแห่งการต่อสู้ที่ปกป้องคุ้มครองเมืองทงฉินมาแต่โบราณ
เจ้าจะบ้าเหรอ ปล่อยข้านะ